นี <Mile dizzy> ่มาทัว <göz> ร <ü separ atie> so, like ์โต론คนเดียว้จ้มันก็อยู่ที่เอ็นารตอกามวนครันบสุดอดอี่เท่นคุเตอนนี้นะจ๊ะฉันก็ขึ้นมอที่เสียงทาวเวอร์แล้วก็อยู่บนลานอาหารมาชื่อว่า360 Restaurant นะครับซึ่งลานอาหาร มันก็จะเป็นมันจะเป็นโดมร,ระดา,หาหระมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆก็จะเห็นวิวรอบมือแล้วลตอนนี้ฉันก็อยู่ตรงวิวอยู่ตรงเลคซึ่งมองไปก็จะเห็นตัวนึงตัวนึ <c oughs> <360. S 2> เนี่ยที่ชื่อ360 Restaurant ว่ Hi. How are you today? Are you? I'm good. good. How are you sir? Excellent. Just by yourself? Yes, by myself. And can I start with the drink first? Sure, like? Any recommend for the wine? For wine? Yeah. Are you gonna have meat or are you gonna have fish? Dinner? I'm gonna have beef? Actually I I like fish. โ e เคแ e ้วแล้วทำอะไรดีครับโอเคให้คอนเนําิวานก็จะกินอะไรดีเขาบอกว่ากินหลาฉันก็บอกว่าชอบกินปลาเขาก็เลยอยาเป็นไวทไวท์คือไวขาวนะตั้งใจว่าต่อไปนี้ก็คือจะเที่ยวคนเดียว่นแหละในรอเขตแถวอะไรี้เพราะว่าเวล Thank you. Thank, you, Thank you, sir. Thank you. Thank you. Thank Thank you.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  luxury.